ครับสวัสดีพี่น้องครับผม เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบอตัมคือเก่านะครับ วันนี้บอตัมครับอยู่นะครับผมตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนะครับผมวันนี้ก็ เปิดมื้อแรกนะครับผมก็มาสำรวจราคาควายนะครับว่า ราคาจะเป็นยังไงแน่นะครับผม ราคาจะขึ้นจะลงยังไงนะครับผมก็มาติดตามนะครับผม ครับพี่น้องก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้บอตัมแน่นะครับจะได้หาควายงามราคาดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมไปชมกันเลยครับผม
ครับสวัสดี
พออย่างนอกครับ
พ่อธีรเดชครับพ่อแหล่ครับ
พอที่ อ๋อมาตะวันไหนพ่อ
อยู่กุมว่าครับ
ผมว่า
ครับ
เอามาจากโคมครับพ่อมือนี่
มาคมเดียวครับ
อ่าแนะนำพี่น้องนะครับผมนี่
ก็
เป็นคู่แม่ลูกบ่
เป็นคนแม่ลูกครับ
ลูกภูลูกแม่ให้พ่อ
ลูกผูครับ
ลูกภู ลูกภูจะเดือนแล้วครับพ่อนี่
ก็
ประมาณ
ประมาณ เก้าเดือนกว่า
เก้าเดือนกว่า
ครับ
ให้ทองใส่พ่อได้ครับ
ก็ถามเขามาเขาว่าใส่ไอ้บักเบิ่มหรือยังไงล่ะครับ
ใส่เบิ่มใบบ่ บ่มีใบมีหยังบ่
บอบอครับ
อืมจะเดือนแล้วเนาะนี่
เขาว่าสี่เดือนเนี่ย
อืมสี่ห้าเดือนทองแง่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่พันธุ์สูงความสูงไรในพ่อนี่พ่อ
ประมาณ ร้อยสามหกนึงเนี่ย
สามห้าสามหกได้บ่
สามหก
สามหกอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าอ่างเป็นไงเนาะ
ครับมันลึกตัวมันนะ
นะครับอ่างเป็นไงลึกเนาะ นะครับ
ตัวลึกนะ
นะพี่น้อง แข้งขายังไงเลยนะครับ
ครับ
ขายังไงเลยนะครับผม หางมันเป็นยังเนาะพ่อเหยียบบ่
อันนี้หางหมอเป็นว่าอันตามว่าเป็นเป็นเฮี้ยนจังซี่นะ
อ๋อ อ๋อนะครับ
แต่ว่าเฮาก็เอาพื้นบ้านเฮาปัวมันก็เศร้าดอก หากกล้วยเน่าอิหยังสินะ
อ๋อนะครับผมมีหางนิดนึงพ่อเนาะ
ครับครับ ครับครับนี่ครับ
หางนิดนึงนะครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม
ครับมีหาง ตำนี้มีตำนี้นะ
ตอนนี้มีเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ราคาพอว่าไปแล้วนะครับเบิดไปละ
ว่าเปิดไว้ สิบกับห้าพัน
สิบกับห้าพัน
แมน
แสนกับห้าพันนี่เนาะโอ้นะครับโอ้ลมแห้งนะครับ
แมน
ฝนลิ้นไม่นอนนะครับ ถ้ามาเบิ้งกล้วยครับงามๆนะครับผมเป็นโคมแม่ลูก นะครับลูกฟูนะครับผมพ่อนะครับเปิดไปแสนกับห้าพันพ่อผมขอเบอร์นะครับผมเบอร์โทรครับ
ครับเบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
ครับผม
หกสองห้า
ครับ
ห้าหกสองสี่
ห้าหกสองสี่พ่อ
พ่อแหล่ครับ
พ่อแหลเนาะ
ห้วยเกื้องกุมว่า
ห้วยเกื้องกุมว่าจุบันมีอีกบ่ครับพ่อจุบัน
ครับ อยู่บ้านมีงัวนี่ <laughs> ครับ
มีว่าอันบ่อ๋อครับเพื่อสนอกสนใจก็โทรหาพ่อแหล่แล้วพ่อเด้อนะครับผม
ครับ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 
ขอบคุณครับสองครับพี่
ครับตัวสองครับ ท้องเก้าเดือน
ท้องเก้าเดือน ส่วนสูงพี่
ความสูงร้อยสี่สอง
ร้อยสี่สิบสองนะครับพี่น้องเสียงดังแน่นะพี่น้องเด้อไก่ทะลุโขงเพิ่นนะครับท้องเก้าเดือนนะครับท้องพ่อได้
ท้องอ่ะขุนมันลือ
คุณมันเลือ
ครับ
คุณมันเลือในวัดนี่บ่
ครับอยู่วัดป่าหลวงครับ
โอ้ตัวใหญ่นี่เลยนะเห็นมาแล้วนะครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
นะครับทองคุณบรรลือครับพี่น้องนะครับเป็นคมโตนะครับ พอพันคุ้มฟูงนะครับ
ครับ
แถวนาคานะครับคุณบรรลือนะครับเป็น ลูกเบิ้มนะครับถ้าจำไม่ผิดคุณบรรลือ นะครับผม ราคาได้
สองแสนสามหมื่น
สองแสนสามหมื่น ทวนบ่ไม่ไปโอ้ทวนเนาะโอเคนะครับ
ครับผมไม่ไปครับ ให้ทวนทวนไปเลย
สำหรับวันนี้ฝนฟ้าตกลงมานะครับวัวควายอาจจะบ่หลายปันไดนะครับในส่วนของวัว
เก้าเดือนนะครับ
ส่วนด้านขวานะครับวัวเรียบ
ของพี่นุนะคะนะครับ
ครับ
นะครับวัวเนื้อนะครับด้านขวา
เปิดไปสองตัว
เปิดไว้สองตัวครับมา
มือนะครับ
สาวน้อย
สองตัว
เข้าตลาดมานะครับส่วนซ้ายก็เป็นสนามควายนะครับ
นะครับกับ แม่พันธุ์นะครับร้อยสี่สิบสองบวกนะครับ
ครับ
เข้ามาก็ยังพอได้ซื้อได้หากันไปแต่ว่าอาจจะบ่หลายนิดนึงนะครับ
ผมแข้งขาดีต้นตัวดี ทองคุณบรรลือนะครับเด้อนะครับ
เพราะว่าในช่วงนี้เป็นนัดแรกนะครับนัดแรกก็ให้
ตัวง่ายเลยนะครับหัวพันธุ์คุ้มโต
พ่อแม่พี่น้องที่เขามาค้ามาขายมาซื้อ
นะครับ โทรสอบถามพี่นุได้
นะครับให้สม
นะครับผม
นะครับ
แข้งขาดีต้นตัวดี
ให้มากันไปทุกท่านนะครับ
ขาดีครับหน้าตาดี
นู่นเชือกข้อเลยเชือกข้อเลยนะ
การค้าการขาย
ครับ
นะครับ
สวยๆเลยข้อตันๆง่ายๆนะพี่น้อง นะครับผมเอาพี่นุผมขอเบอร์อีกรอบเลยพี่เบอร์โทร
หาอยู่หากินกันไป
ศูนย์แปดสอง
ครับผมพี่
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับผม
สองสองเก้าห้า
สองสองเก้าหาเนาะพี่นุนะคะโอเคขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแม่ยังเนาะครับผมซื้อยังครับ
แม่เอ็ม
แม่เอ็ม
จ้ะ
แม่เอ็มมาจากโคมครับมื้อนี้
มัน อามาคมหนึ่ง
โคมเรื่องเอาอธิบายแล้วสูงอะไรได้แม่นี่ความสูง
จ้ะ <laughs> สูงร้อยสามสิบแปดจ้ะ
สามสิบแปดทองผู้ใดครับตัวนี้ ทองบ่
ทองบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
บิ๊กยัง
บรรณศิลาบัญญัติกับบิ๊กบอส
บิ๊กเบิร์ดบ่
บิ๊กเบิร์ดเนาะบิ๊กเบิร์ดบิ๊กเบิร์ด
อ๋อมีใบบ่
มีอยู่ใบน่ะ
ใบมีอยู่บ่ใบหลอดมีอยู่เนาะ
มี มี
อ๋อเพื่อพี่น้องเพิ่นถามเนาะ
จ้ะ
นะครับ ให้ลูกมันจากตัวแล้วเนาะนี่เนาะ ลูกในท้องตัวใด
ลูกลูกสาม
ลูกสามในท้องบ่
จ้ะ
ร้อยสามสิบแปดลูกสามในท้องเนาะ
จ้ะ
เป็นโค้มแม่ลูกครับพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นบอกว่าเก่งมันได้นะครับ นะครับนี่นะครับแต่ว่าไทยเป็นไงโครงสร้างมันไง นะครับร้อยสามสิบแปดนะครับเป็น
จ้ะ
ลูกเผือกแล้วเนาะลูกผูเนาะ
ลูกเผือ
ลูกผูนี่ประมาณจะเดือนแล้วแม่คิดว่า
ปีละมั้ง
ปีแล้วมั้งเนาะ
จ้ะ
ท้องจะเดือนแล้วนี่
ท้องมันได้สามเดือนละ
สองสามเดือนลูกห้างบ่
จ้ะ
แสดงว่าลูกห้างแน่เนาะ
ลูกห่างลูกห่าง
ลูกห้างแน่นะครับประกันท้องบ่นี่เพื่อพี่น้องเพิ่นจะได้นี่
ประกันประกันจ้ะ
ประกันเนาะ
จ้ะ
แม่มีใบมีหลอดเนาะใส่บิ๊กเบิร์ดไว้
มีมี จ้ะ
นะครับประมาณสี่เดือนนะแม่เนาะประมาณนี้นะครับเลยสามสิบแปดราคาแล้วแม่มันว่าไปได้ไปเลย
จ้ะ ราคาสิบห้า
ฮะ
สิบห้าต่อรองได้จ้ะคู่นี่จ้ะ
สิบห้า แสนห้าเนาะ
จ้ะ
โอเคนะครับผม
<laughs>
เบอร์โทรอ่าแม่เอ็มนะครับเบอร์โทร
โอ้ยเบอร์โทรแม่มาจำละ
จำได้ปะ
มาจำ
จำไม่เดี๋ยวผมเอาผมขอให้สันเด้อครับเสียไปแต่คลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม
จ้ะ จ้ะจ้ะไปเอาน้ำพอ เบอร์เดียวกันก็พอหั่นน่ะ
ครับผมเดี๋ยวนะ โอ้ดีครับพี่น้องงามๆเลยนะครับ ร้อยสามสิบแปดนะครับลูกที่สามในท้องนะครับใส่บิ๊กเบิร์ดไว้นะครับสี่เดือนมีใบมีหลอด นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรแม่เอ็มจะเอาไว้แต่คลิปให้พี่น้องเด้อนะผมแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับผมเอาเอาตัวใดมาครับไอ้มือนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามื่อนี้ได้แม่ลูกตัวหูไหมครับผม
แม่ลูกตัวผู้เราแม่พันธุ์สูงได้ไม่ได้นี่
ประมาณร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปด
ครับผม
ลูกผู้เนาะยังกินนมอยู่นี่
ครับลูกผู้ลูกแรกครับ
ลูกแรกจักเดือนอะไรอยู่ไอ้พัน สี่บ่
สามเดือนครับ
สามบ่
ครับ
สามเดือนเนาะ
สามเดือน
แสดงว่าแม่เพิ่งใส่เราบ่บ่ตอนรุ่นท้องมันบ่
ครับ
รุ่นท้องนะครับเนาะ ใส่เรื่องโครงสร้างครับพี่น้องนะครับของพี่ยอดเจริญฟาร์มกุดจับนะครับผม แม่โคมแม่ลูกมานะครับ
หนางามครับแม่นี่
ก็ ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับแต่ว่าในเรื่องโครงสร้างนะครับใหญ่หนานะครับนี่ กำลังกินนมอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่กำลังกินนมอยู่นะครับร้อยสามสิบแปดนะครับประมาณนะครับ สวยเรื่องโครงสร้างเพิ่นนะครับ คุยจอยครับผู้ใดมีหยาหลายครับนี่นะครับ เอาไปอัดเลยนะครับนี่จังน้อยหยามากนี่ห้วย ตึงออกนี่
ครับผม
<laughs> นะครับ
กินยาเก่งครับเนี่ยนี่คือยาอ้วนบ้านเขาบุญเดียว
ยอด ว่าราคาไปหลายอะไรไปครับ
เก้าหมื่นสามครับผม
เก้าหมื่นสามเนาะ
ครับราคาต่อรองกันได้ครับ
ครับผม ราคาห้องครับพี่น้องนะครับยอดเพิ่นเปิดไปอยู่เก้าหมื่นสามนะครับนี่ ลูกผู้นะครับ ประมาณสามเดือนนะครับ ในท้องใส่พอใดพี่พอคุ้มฝูงเขานี่บ่
อันนี้ครับ
ในท้องใส่พอใดไปเถอะ
ไอ้พ่อคุ้มฝูงเขาเนี่ยครับไงครับพ่อ
อืมพอใหญ่อยู่เนาะ
ครับร้อยหกสิบขึ้นครับ
อืมนะครับนี่นะครับต้มโตมากนะครับก็เอาไปรุ่นท้องนะครับเพราะว่าน้องลูกเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับประมาณสามเดือนหน่อยๆนะครับกำลังกินนมอยู่นะครับ ตำดงตำนี้ไม่ได้เนาะ
บ่มีครับผม
ครับผมพี่ยอดขอเบอร์ด้วยครับโทษนะครับผม
เบอร์โทรกับศูนย์หกห้า
ครับผม
ห้าแปดหนึ่ง สามสองแปดเก้าครับผม
สองแปดเก้าเนาะ
ติดต่อยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุจับได้ครับ
ครับพี่ยอดอีกตัวหนึงครับพี่เอา
ครับผม
แม่เป็นแม่สาวมาเลยเลย
แม่สาวครับผม
แม่สาวจริงๆเล่นมั้เนี่ย
ครับสาวซิงซิง
เอาราคาก็ได้ราคา
ราคาหกสิบเก้าครับผม
หกหมื่นเก้านะครับผมจักปีแล้วหน่อยบอล
ครับ ไป ไว้ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับผม
นะครับจะเข้าสองบ่ ประมาณจะเข้าสองปีบ่ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ
ครับผม จะพร้อมผสมแล้วครับ
อ๋อนะครับพร้อมผสม
ถ้าขึ้นก็ไปใส่พอดีๆเอาเลยครับตัวนี้
แข้งขาเพิ่น
เหมาะครับพัฒนาครับตัวนี้
นะครับ
ปีเดียวได้ค่อยง่ำ
ส่วนตัวดีไหมเนาะ
ครับผมแผ่นหลังดีครับ ขวนดี
ดีเป็นดีแข้งขาดีนะครับ
กำลังอีทายขน
อืมทายคนออกมาก็จะโอ้เต็มเลย
ครับเบิ้งใบหูแล้วครับ ไม่ต้องว่าไรนี่ฟ้อนแอะแอน
ฟอดโอ้
อืม
หักฟอดล่ำเลยเต็มไปโอ้แน่นอนนะครับ
ครับผม ไม่ต้องอ้าง
นะครับ
มักเบิ้งเลยจังมาหามาแวะกันอยู่บ้านครับผม
เตรียมจำจำมีนะครับ พอเออพายังไงเลยนะครับตัวเลยหกพันเก้าไหนเนาะ
ครับผมหกหมื่นเก้า
ติดต่อยอดเจริญฟาร์มได้เลยนะครับผม มาสองตัว งามแข้งขาดีๆนะครับ ตุนตัวดี
เชื่องกินยาเกี้ยงครับตัวนี้
เป็นรอบๆกันนะครับห้างเป็นพุ่มนะครับ งามๆเลยนะครับผม ครับ เอาพี่ยอดครับพี่มานะครับผมครับซื้อยังเนาะครับไอ้ยังครับเบิกไอ้ยังครับซื้อ
เอาครับ
ไอ้รุดครับ
ไอ้รุดเนาะ เอาตัวนี้ได้เนี่ยราคาเลยครับนี่
สองแสนครับ
สองแสน
ครับ
ความสูงอะไรครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบว้าขึ้นหนาครับเจ้นะครับ หนาครับผมน้องเบิ้งครับ เออเผาเล็บแข้งเล็บขาเพิ่นนะครับ คอแตกนะครับผม จักปีแล้วครับ
อันสี่ปีครับสามปีกว่า
สี่ปี ตอนนี้ใส่พอได้ไหมครับ ทองบ่
ท้องอยู่ครับ
ทองพอได้ครับ
พออยู่ฟาร์มครับฟาร์มเขาเองครับ
อยู่ฟาร์มบ่ อืมพอพันธุ์เพิ่นใหญ่มาครับ
ใหญ่ครับ
ประมาณความสูง
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าเนาะ
ครับ
คมตัวไปเลยมาเพ่
ครับ
อ๋อนะครับนี่ร้อยสี่สิบพี่น้องนะครับเปิดไปสองแสนนะครับนี่ งามๆเลยนะครับ แข้งขาดีนะครับ ต้นตัวดีท้ายสวยนะครับหางเป็นพุ่มสวยครับพี่น้องนี่ นะครับนมสีต่อครบนะครับงามๆเลยนะครับแค่หลอกแค่หลัง นะครับ หูหักนะครับ งามเลยนะครับ พี่ลุงขอเบอร์โทษนะครับพี่ ศูนย์เก้าศูนย์ครับ ศูนย์สองหนึ่งครับ ศูนย์หกสี่สี่นะครับ ซื้อฟาร์มยังครับ พ่อแพรเนาะ พ่อแพมเนาะครับผม พี่วุฒิครับผมเชิดข้องามนะพี่ ครับผม ครับผม
สองอ่อง
บนนิ่งครับพ่อ เอานะครับผม
ดิน
บ่ได้ว่าเอาเอานิ่งๆครับนิ่งกันนะบ่นิ่งเลยครับผม ถ่ายรูปโอ้สูงว่าเอา บอกบอกไปเลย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 ครับไปเลยครับไปเลย
นี่
สวัสดีครับผม
ครับ
หายากนะครับ
พ่อเสียงนะครับผม
ไปซื้อแล้วก็ตรวจนะครับว่า
ซื้อพอท่องครับ
พ่อท่อง
เขา
บ้านบ้านบ้านลุมเขาบ้านเทื่อมก็ได้ครับ
บ่มีโรคบ่มีภัยนะครับ
มันเทียมเนาะ
บ้านเทื่อมก็ได้ครับบ้านเทื่อม
ความปลอดภัยของเรานะครับ
มาจากโค้มพ่อมือนี่
เอามาคมเดียวครับ
สุขภาพตนเองนะครับ
สูงไรไปนะครับแม่พันธุ์นี่
ชาวตลาดนะครับมีหลักฐานเขา
ร้อยสามเจ็ดครับ
ไปสามสิบเจ็ด
มายืนยัน
ครับ
ในส่วนของ
เป็นโค้ม
ลูกแม่
งานทาง
ลูกแม่
ครับ
ลูกแม่คนนี้เนาะ
สาธารณสุขนะครับเพื่อทางตลาดจะได้นำส่ง
นะครับลูกจะเดือนแล้วครับพ่อ
ลูกประมาณ
ในส่วนของทางอำเภอนะครับ
จักเดือนวะห้าเดือน
หกเดือนวะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง
หกเดือนนี่แหละครับหกเดือน
หกเดือนเนาะประมาณ
ปฏิบัติอย่าง
ครับหกเดือน
หาหกเดือน
เคร่งครัดนะครับช่วย
ครับ
ตอนนี้ใส่พออะไรไปครับตอนนี้
กันนะครับทางตลาดขอความร่วมมือนะครับช่วย
ได้โค้มไป
ฮะ
กัน
ผสมไปแม่มัน
ช่วยกันนะครับเรื่องโรคเรื่องภัยช่วย
บ่ครับบ่ได้ประทับบ่ได้ทับบ่ท้อง
อ๋อทอง
กัน
ว่างครับท้องว่างท้องว่าง
บางเนาะยังทองบางอยู่
จะได้
ครับท้องว่าง
นะครับผม
ตลาดจะได้เปิดค้า
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อย
ให้
นะครับ
สามเจ็ดวัดเลือดร้อยสาม
การค้าการขายไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับ
เจ็ดเล่น
กันผมมีโรคผมมีภัย
หนาๆเลยนะครับ
ลูกตัวแม่
เขาร่วมกันช่วยกัน
ลูกตัวแม่ ราคานะครับพ่อ
โรคภัยก็จะบ่เข้าใกล้เฮาตลาด
เปิดไว้แสนเอ็ดครับแสนเอ็ด
แสนเอ็ดเนาะ
ก็บ่ได้ปิด
ครับ
ครับผม
นะครับเขาก็ได้ซื้อได้ขายกันไป หาเงินนะครับกันไปนะครับเลี้ยงครอบครัวกันไปในเรื่องของ
ร้อยสามเจ็ดวะ
อ่าเรื่องโรคเรื่องภัยนะครับปัญหาเฮานะครับ
แข้งขาดีนะพ่อเนาะตำนงตำนี้พ่มีนะพ่อเนาะ
ครับ
ไม่มีตำหนินะครับ
ช่วยกันนะครับทางตลาดขอความร่วมมือนะ
บ่มีไม่มีครับบ่มี
อ๋อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับพ่อเนี่ย
ครับทางตลาดขอความร่วมมือเรื่องโรค
ได้ลูกสามตัวครับ
ลูกสามตัว
สามตัว
สำคัญนะครับ
ที่ว่างบ่หรือว่าสามว่าง
สามสามสามว่างครับสามว่าง
อ๋อสามว่างนะครับเนาะลูกตัวแม่
ครับ
พ่อเปิดเปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพ่อขอเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ครับผม
หกเก้าศูนย์
ครับผม
สองสองศูนย์แปด
สองสองศูนย์แปดเนาะ
ครับ
พ่อยังครับพ่อ
พอท่องครับ
พ่อทองมันเถื่อมเนาะ
ครับ
โอเคพ่อมันมันขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ
เอาอันนี้ครับ
ครับผมเอานะครับพ่อตัวแรกได้พ่อราคาเลยครับ
แม่แม่นี่เปิดไว้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าครับว่าสูงแล้วนะพ่อเนี่ย
เอาพ่อมันบ่ได้ว่าสิบ่ได้
สามสิบกว่าบ่
สามเจ็ดอยู่บ่
บวกอยู่เนาะมาเนี่ยเนาะสามหกสามเจ็ดนะครับ
เพราะว่าตัวนั้นมันสามเจ็ดตัวนี้มันก็ต้องสามเจ็ดอ่ะ
อ๋อนะครับผมเปิดไปสี่สิบห้าแล้วพ่อเนาะ
สี่ห้า
แม่สาวบ่
แม่สาว
แม่สาว นะครับได้ตัวสองพ่อไปเอาตัวตัวสองเลย ไม่ใช่ตัว
ผมมาหาหมดละ
มาเอาอะไรบ้างเลยอะไรตัวนี้เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาตัวนี้ตัวที่สองนี่ว่าเอานี่
เอาตัวนี้มันว่าเนี่ยเอาละ
เอาแล้วมาไปยังบอกราคาเลยเท่าไหร่
ตัวนี้สิบสองห้า
สิบสองห้า
อ่า
ลูกบ่แม่ลูกบ่
อ่าขายลูกไปแล้วขายลูกว่านี่
ขายลูกไปแล้วอ๋อนะครับลดราคาลงแล้ว
อ่า
อ่าโอเคนะครับผม
ตัวนั้นห้าสอง
ตัวสะ นี่หาสอง
แม่นั่นเก้าหมื่น
เดี๋ยวนะอันนี้หาสอง นะครับเป็นแม่สาวนะครับ
เนี่ยลูกมันยัง
อ๋ออัน อันนี้เท่าไหร่เลยเก้าหมื่นที่ว่านี่ นะครับ เก้าหมื่นครับพี่น้องนะครับเป็นแม่ลูกนะครับผม
สี่ห้า
นะครับ
เขาอยากขายกล้วยเผือกให้ไปเบิ่งให้เด้อข้างเฮียน
เก้าหมื่นนะครับผม
หนุ่ม หน่อยหรอก
อ่า
ข้างบ้านผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับผม
สองสองแปด
สองสองแปด
สี่สี่หกเจ็ด
สี่สี่หกเจ็ด
อ่า
พ่อสุดรอ
สุดรอ
นะครับผมเอา
บ้านดู
มาห้าตัวนะครับนี่นะครับตัวหาแล้วนี่พี่น้องนะครับ
อ่าห้าตัว
มากตัวใดนะครับตัวหาพ่อสุดรอได้เลยนะครับเปิดทุกตัวนะครับ
แม่นมันแหละ
ครบทุกไทยเลยครบทุกไทยราคา
ผมสุดท้ายเก้าหมื่นนะ
มันคือขายถึกจ้ะ
ยักแล้ว
ตัวมือนี่ดีนะ
อ่า
สูงไรมาได้แม่มันน่ะ
อ่าร้อยสามห้า
ลูกเมียบอกลูกลูกไปเลย
ลูกโผ
ลูกผัวอ๋อก็มือนะครับพี่น้องนะครับโทรหาพ่อสุดรอได้เลยนะครับผม
ตัวนี้ตัวนี้เป็นจะเอาไปไว้เยอะนี่สี่หาเลย
ที่หาเนาะอ่ะพ่อมันมันพ่อขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
พ่อซื้อยังครับผม พ่อยังครับ
พ่อน้อยครับ
พ่อน้อยมาจากบ้านไหนครับ
มาจากขอนแก่นครับ
มาจากขอนแก่นเลยบอกว่าเอ๋อ
ครับ
โฆษณาให้แน่พ่อนี่ตัวนี้เป็นไงครับนี่
ตัวนี้ลูกสิงโตครับ
ลูกสิงโตมีใบมีรถมีรถบ่ครับ
บอครับพอมันติดอยู่น้ำแม่มัน
อ๋อตีน้ำแม่มัน
เอากล้วยลูกคอกออกมาขาย
อืมจักปีจักเดือนแล้วครับวันนี้
ปีสามเดือนครับสามเดือนหกเมื่อ
ก็สิบห้าเดือนเนาะประมาณสิบห้าเดือน
ครับ
ลูกสิงโตที่
ครับ
อ๋อนะครับงามๆเลยครับพี่น้องนี่ นะครับ ครบเบิดเลยนะครับนี่เออบอกผ้าแง่แข้งขาเล็บแข้งเล็บขาดี นะครับ หางเป็นพุ่มสวยนะครับมุ่นบักหน้าตาได้ดากเพิ่นนะ นะครับแข้งขาดีนะครับผม นะครับสวยๆเลยราคาเลยครับพ่อเปิดไปไรมาเนี่ย
เปิดไว้สิบสี่ครับ
แสนสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับแสนสี่ครับ
นะครับโอ้เพิ่นยืนเนาะ โอ้เพิ่นยืนเพิ่นยืนงามเนาะ
ครับ
ยืนสวยข้อเชิดนะครับนี่ โอ้งามๆเลยนะครับเขาเปิดดีนะครับ ตัวซ้อนนะครับคุณพ่อนี่
ตัวสองลูกกลมครับ
ลูกกลม
ครับ
อายุแล้วพ่อ
อายุปีเดือนกว่าครับ
ประมาณสิบสองสิบสามเดือนมาไหมเนาะ
ครับ
โอ้นะครับลูกกลมนะครับพี่น้องนี่ ถ่ายงามๆเลยนะครับนี่หางเงาเลยคอนะครับผม แค่หลอกแค่ล้างดีนะครับผม
เปิดไว้หกหมื่นครับ
หกหมื่นนะผมว่าอ่านะครับ
ครับ
ครับหกหมื่นนะครับผม ความสูงน่าจะประมาณร้อยเศร้ากว่าป่ะ
ครับประมาณบ่ได้วัดครับ
น้องประมาณเศร้ากว่านะครับผมจากสายตานะครับผม
ครับ
จากสายตาประมาณนี้นะครับ พ่อผมขอเบอร์นะครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับผม
สามเจ็ดหนึ่งเก้า
สามเจ็ดหนึ่งเก้าอยู่ขอนแก่นมีซื้อของซื้อฟาร์มมาครับพ่อฝากได้เลยครับ
บอครับ
บ่มีเนาะครับเป็นคอกอ๋อเป็นน้องหอยเนาะครับโอเคครับขอขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องนะครับเบิ่งรับชมคลิปนะครับ
ในห้อยครับ
จนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมก็บ่ตามการหาบางส่วนนะครับ นะครับมาให้รับชม นะครับขอบกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนนะครับผมกดติดตามไว้ครับผมนะครับกับเสียบริภาคคลิปดีนะครับราคาควายงาม นะครับมาฝากพี่ฝากน้องครับผมวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ